สวัสดีครับพบกับผมทีเด็ดเอวันนี้ผมมีฟุตบอลมาฝากกันหนึ่งคู่ในศึกลาลิกาสเปน เป็นคู่ระหว่างมายองกาเปิดบ้านรับการมาเยือนของนกแก้วอย่างเอสบันยอน จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นทั้งสองทีมนั้นต่างเคยผัดแพ้ผัดชนะ กันมาอย่าง หลายนัดเลยทีเดียว จากการกลับมาในครั้งนี้ของเอสบันยอนเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ในลีกสูงสุดของลาลิกาสเปนวันนี้ พวกเขา เป็นฝ่ายเสียเปรียบต้องออกมาเยือนนอกบ้าน เจอกับมายองกา โดยการจัดแผนวันนี้ทางมายองกา วางแผนมาด้วยระบบ สาม สอง สาม หนึ่ง ส่วนเอสบันยอนนั้นพวกเขารัดกุมเปิดแผนมา หนึ่ง สาม สอง สาม จากสถิติ ห้านัดหลังสุดที่ผมไปเช็คมานั้นมายองกานั้นเสมอ หนึ่งเกมชนะไปถึงสามเกมส่วนเอสปันยอนนั้นพวกเขายังหาชัยชนะยังไม่เจอ ใน ห้านัดหลังสุด ด้วยตารางการแข่ง สองนัดตอนนี้เอสบันยอนนั้นมีแค่สองแต้มส่วนมายองกานั้นพวกเขามีสี่แต้มชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง สถิติย้อนหลังการพบกันเฝ้ารังของมายองกานั้นถือว่าเป็นฝ่ายได้เปรียบสุดๆครับวันนี้มายองกาเตะในบ้าน ต่อเสมอบวกสิบ วันนี้ ดูจากสถิติแล้ววันนี้ผมมองไปที่ มายองกาครับให้ ต่อมายองกาในบ้านเสมอบวกสิบครับรอลุ้นกินเต็มครับรับรองว่ามายองกาไม่แพ้อย่างแน่นอน หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมไมค์ประกอบฟุตบอลในครั้งต่อๆไปขอบคุณ